โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็มาสุ่มกาชากันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เนาะมันได้มีมีตู้นะครับผมนะ ที่เข้ามาต่อจาก Iskhan นะครับผมนะในคลิปที่แล้วเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมนะเป็นตู้รองนะครับผมนะแต่ผมบอกเลยว่าเป็นตู้รองที่น่าสุ่มกว่าตู้หลักมากนะครับผมนะเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะ มาก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของ Iskhan ก่อนเลยนะครับผมนะว่า skill มันมีอะไรบ้างนะครับผมนะสำหรับตู้นี้เนาะ แล้วตัวละครตัวนี้เออนะครับผมนะมา ก็ตัวละครหลักก็จะเป็น Iskhan นะครับผมนะเป็นตัวละครที่ใช้หมัดนะครับผมนะสำหรับ skill แรกเนาะเป็น skill C นะครับผมนะ เป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะแบบ strong เนาะหลังจากนั้นนะครับผมนะมันจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมนะแบบ super strong เป็นเวลาสาม turn นะครับผมนะแล้วก็ชาร์จ skill ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะสำหรับ skill ที่สองนะครับผมนะเป็น skill ทำ damage เนาะเป็น skill A นะครับผมนะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ Extra Strong เนาะหลังจากนั้นนะครับผมนะ damage ของ skill A อันที่สองเนาะมันจะถูกเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะถ้าศัตรูมีลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพอยู่นะครับผมนะหรือว่าอีกเออก็จะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ถ้าศัตรูมีความเสียหายต่อเนื่องอยู่นะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวก Recollection Field เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครับผมนะก็คือมันจะบวกได้สูงสุดเลยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะเออนะครับผมนะ ส่วน skill A อันที่สามเนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะแบบ strong เนาะแล้วก็จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมนะแบบ super strong เป็นเวลาสอง turn นะครับผมนะอืมเนาะ โอเคส่วน Incarnate Skill นะครับผมนะก็เหมือนกับ skill A เป๊ะเลยนะครับผมนะสำหรับเอฟเฟกต์เนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูมี debuff ลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพนะครับผมนะแล้วก็จะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูมีความเสียหายต่อเนื่องอยู่นะครับผมนะอ่าเนาะก็เพิ่มได้สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับ Iskhan นะครับผมนะส่วนเอ่อ rune นะครับผมนะ rune ของ Iskhan เนาะก็ เป็นการเพิ่มชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเมื่อต่อสู้กับ non elemental นะครับผมนะแล้วก็เมื่อใช้ skill C เท่านั้นนะครับผมนะ ถ้าใช้ skill A เนี่ยผลของอันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับผมนะเพราะว่ามันบอกว่าใช้แค่ skill C เท่านั้นเนาะสำหรับเอ่อ rune ของ Iskhan ตัวนี้นะครับผมนะ Special Partner คือ Kirito นะครับผมนะอ่าเนาะ Party Skill นะครับผมนะถ้า Iskhan ตัวนี้เป็น Radial Skill เนาะ เมื่อเริ่ม turn นะครับผมนะ Incarnate Skill เราเนี่ยปกติมันจะตัน max อยู่ที่ หนึ่งร้อยเนาะมันจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอ่าเนาะโอเคนะครับผมนะ ส่วนถ้ามันเป็น member เราจะเพิ่ม Attack ให้เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับผมนะกับทีม Non Element เรานะครับผมนะโอเค แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับผมนะ ตู้นี้มันก็จะมีตัวละครอย่างเอนโทเกียอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีแอดมินด้วยนะครับผมนะอ่าแอดมินตัวนี้เนาะมีทั้งแอดมินเอนโทเกียนะครับผมนะมียูนะยูนะก็มานะครับผมนะ Asuna Kirito นะครับผมนะ Eugeo คือมาหมดเลยสำหรับตัวละครที่แบบว่า คือมันดีมากนะครับผมสำหรับตู้นี้คือใครทุ่มตู้แรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเสียดายรู้สึกเสียดายแทนนะเพราะว่า ตู้แรกเดี๋ยวพาไปดูตัวละครนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับผมนะ ซึ่งตู้แรกมันไม่ค่อยมีอะไรนะเอาจริงๆเนี่ยคือตัวละครมันเก่าแล้วนะครับผมนะคือตัวละครมันเก่ามากเลยแล้วสำหรับตัวละครที่มัน rate up เนี่ยนะครับผมนะ คือมันเก่านะครับผมนะซึ่งตู้เนี้ยดูตัวละครแบบว่าใหม่กว่าเยอะเลยนะครับผมนะเออเนาะแล้วแต่มันเป็นตัวละครที่เป็นโบนัส ในเอ่ออีเวนต์ด้วยนะครับผมนะณตอนนี้เลยนะเออนะครับผมนะซึ่งตู้เนี้ย ถ้าจะทุ่มทุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยโอ้โหมาหมดเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Kirito ดาบคู่ของ Non Element ตัวล่าสุดนะครับผมนะหรือไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Asuna เนาะนะครับผมนะเออ Asuna support ยูนะนะครับผมนะอย่างเงี้ย คือตัวละครของสาย Non Element ตัวใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ในตู้นี้หมดเลยนะครับผมนะอืมเนาะก็ถ้าใครจะสุ่มหา Iskhan หรือว่าหาตัวอื่นของ Non Element ตัวใหม่ๆเนี่ยสุ่มตู้นี้จะดีกว่านะครับผมนะผมแนะนำเลยนะนะครับผมนะโอเคเนาะไป สำหรับกาชานี้นะครับผมนะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนเก้าตอนบ่ายโมงเนาะออกไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าตอนเที่ยงห้าสิบเก้านะครับผมนะก็จะออกไปนะครับผมนะ ก็โอเคอันนี้เป็นตู้ที่สองของ Iskhan แล้วนะครับผมนะ ตู้ Iskhan rate up pick up นะครับผมนะเออตอนแรกผมก็เข้าใจว่านึกว่ามันเป็นตู้ rate up ของ Iskhan ล้วนเนาะอ๋อไม่ใช่นะครับผมนะสรุปมันก็คือเป็นตู้ของพวกเหล่าตัวละครพวกนี้นะครับผมนะเออตัวละครในอีเวนต์ล้วนๆเลยนะพวกนี้นะครับผมนะอืมเนาะ rate นะครับผมนะเออ step สี่ต้องต้องใช้คำว่า step เนาะ step หนึ่ง step สาม ร้อยยี่สิบห้า diamond นะครับผมนะ step ห้า step เจ็ดการันตีสี่ดาวตัวหนึ่งหรือมากกว่าเนาะเริ่มตั้งแต่ step แปดขึ้นไปเอ่อสี่ดาวจะ rate up อีก หนึ่งจุดห้า เท่านะครับผมนะอ่า แล้วก็มา Iskhan นะครับผมนะอ่า rate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับผมนะ rate อยู่ หนึ่งจุดห้า เลยนะไม่มีการหักลบอะไรทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็ตัวอื่นนะครับผมนะเอนโทเกียแอดมินนะครับผมนะยูนะ Asuna Kirito Eugeo นะครับผมนะพวกตัวละครเหล่านี้เนาะเป็นทั้งตัวละครใน Event Ranking นะครับผมนะเป็นตัวละครโบนัสเนาะแล้วก็เป็นเอ่อตัวละครใหม่ๆเลยนะครับผมนะ rate อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับผมนะ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับผมนะอืม ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับตู้นี้บอกเลยว่าเป็นตู้ที่น่าสุ่มมากนะครับผมนะเป็นตู้ที่น่าทุ่มที่สุดแล้วนะครับผมนะ คือจริงๆมันน่าจะสับสองตู้นี้กันเนาะน่าจะเอาตู้นี้เป็นตู้หลักนะครับผม <laughs> ผมมองว่ายังไงก็น่าจะเอาตู้นี้เป็นตู้หลักนะครับผมนะแต่ก็ทำยังไงได้ได้นะครับผมนะเออเกมมันออกมาอย่างนี้นะครับผมนะโอ้โห เสียดายนะเสียดายแทนแบบว่าคนที่แบบว่าทุ่มแบบทุ่มสุดๆนะครับผมนะเออเสียดายจริงๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองเอาไว้นะครับผมนะสำหรับคนที่สุ่มไปเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ ผมจะเปิดที่ตู้นี้เลยนะครับผมนะ เปิดที่ตู้นี้แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มตั๋วกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ส่วนสุ่มฟรีประจำวันก็ปล่อยไปแล้วกันนะครับผมนะ คือมันสุ่มฟรีอันเดียวเองอะ่ะ มันก็ไม่รู้จะสุ่มไปทำไมนะครับผมนะ ปล่อยปล่อยไปแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมนะ ร้อยยี่สิบห้า diamond กำลังปิวไปแล้ว อืม
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまりました。
คือ
System call.
มันก็มีอีกหลายตัวเนาะที่ผมยังไม่ได้นะ
Generate aerial element.
<laughs> ไหนจะเป็นแอดมิน
Burst element.
อย่างเงี้ย Asuna ตัวใหม่ อย่างเงี้ย เออ เฮ้ย มีรุ่นครับ มีรุ่น มีลุ้นครับผม มีรุ่น มีรุ่น เออ แต่ เออ แต่ก็นะ แต่ก็นะครับผมอีกแล้วนะครับผมนะ เอนโทเกีย โอเคนะ ผมโอเคนะ เออ ผมโอเคนะ คือมันเป็นตัวรองในตู้นะครับผมนะ ผม โอ้ เปิดสองรอบ โอเค สองรอบเลยนะ รอบนี้ประตูฟ้าดีนะครับผมนะ ใช้ได้นะครับผมนะ ประตูฟ้าโอเคเลย เนาะ เออ รอบนี้ประตูฟ้าไม่หลอกนะ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมเปิดมาเนี่ย ประตูฟ้าแม่งหลอกหมดเลยนะครับผมนะ ผมกล้าพูดเลยประตูฟ้า เกือบร้อย เกือบผมให้สักเจ็ดสิบอะ เจ็ดสิบอะ ช่วงเนี้ย ประตูฟ้าหลอกผมแทบทุกรอบอะนะครับผมนะ ผมไม่รู้คนอื่นเป็นไงนะ แต่ประตูฟ้าหลอกผมแทบทุกรอบนะครับผมนะ มีรอบเนี้ยที่โผล่มาแล้ว เอ้ย แม่งดีนะ แล้วก็อีก เอ่อ นะ อีกรอบรู้สึกว่า โห นู้นเลยมั้ง นี่ โอเคนะครับผมนะ ได้เอนทูเกียมานะ แต่ผมคงสุ่มรอบเดียวพอแล้วนะครับผมนะ ไม่ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะนะครับผมนะ ปล่อยไปแล้วกัน เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ย มันอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะว่ามันไม่ใช่ตัว limited นะครับผมนะ ผมก็จะไม่ทุ่มสุดนะครับผมนะ ผมจะมาแบบว่าแค่รีวิวตู้เฉยๆนะครับผมนะ ว่ามันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับรายละเอียดของตู้นี้นะครับผมนะ อืม อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมนะ แล้วก็มา เดี๋ยวเราจะสุ่ม เอ่อ พวกตั๋วพวกนี้นะครับผมนะ กันสักรอบหนึ่งนะครับ เออ กันสักรอบนะครับผมนะ ทั้งอาวุธทั้งไอ้นี่เลยนะครับผมนะ โอเค มา อันนี้เป็น เอ่อ Season Ticket Scout Pass ที่สามนะครับผมนะ
お待たせいたしました。
ก็คือ pass ในปัจจุบันตอนเนี้ย
かしこまります。Burst element。
อ้าว มาอีกหนึ่งหรือเปล่า ได้รีฟามาก็ดีนะ รีฟาตัวหน้าตู้อะ ตัวหน้าตู้เลยอะ ได้มาก็ดีนะ พูดถึงอะ เพราะ เพราะผม ผมไม่ได้เลยนะ ไอ้ช่วงนั้นอะ เออ ประตูฟ้าอีกแล้วนะครับผมนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะหลอกอีกหรือเปล่านะ เพราะว่า อืม ยัง ยัง ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอ ยัง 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 <laughs> ทำไมมันแปลกๆวะ มันมีแต่สองดาวอะทุกคน โอ้โห ผมว่าใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า นั่นไง ไม่หล่อแต่ว่าโอ้โหตัวละคร เก่านะครับผมนะจัดว่าเก่าแล้วนะสำหรับตัวละคร Asuna ตัวนี้นะ ผมจัดให้ว่ามันเก่าแล้วเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้เก่ามากเลยนะครับผมนะ เออ แต่ก็ยังดีที่มันมานะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกนะว่าผมต้องการหิน limit break ให้กับรหัสนี้มากเลยนะครับผมนะ ให้กับรหัสรองเนี่ยเสียดายไม่ได้ตัวหน้าตู้เนาะก็มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับพวกอาวุธพวกนี้เนาะแหมมา จริงๆมันก็ไม่ได้มีอาวุธพวกนี้อย่างเดียวหรอกมันมีอาวุธอันอื่นด้วยนะครับผมนะ ไป โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมส่วนใหญ่เนี่ยอาวุธผมเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะ มีรอบเนี้ยที่มาเป็นสองดาว โอ้โห ผมไม่อยากลุ้นเลยอ่ะคือมันเปอร์เซ็นต์โอกาสออกมันน้อยมากเลยนะ โอ้โหไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ลุ้นแล้วกัน <laughs> ปล่อยเลยดีกว่านะครับผมนะ โอ้โห โอ้โหสมแล้วแหละทุกคนที่มันเป็น เอออย่างเงี้ย <laughs> นะครับผมนะมันมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะก็ให้ทำไงได้นะครับผมนะ ก็โอเควันนี้ ถามว่าเข้าเป้าไหม ก็ แอบเสียใจนิดนึงเนาะตรงที่ว่าไม่ได้Iskhanตัวหน้าตู้ rate หนึ่งจุดห้า แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ตัวละครที่เอามาเป็นหน้าปกนะครับผมนะนั่นก็คือเอนโทเกียเนาะ เราได้ตัวละครตัวนี้มานะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะพอใจในระดับหนึ่งนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะมีกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะไว้ผมจะลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ